สวัสดีกับทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Hungry Shark World อีกเช่นเคย และวันนี้เราก็จะมารีวิวปลาฉลามตัวใหม่ Killer วาฬนะครับ เป็นวาฬพิชฆาตแหละที่เรารู้จักกัน นั่นแหละผมก็อัพเต็มหมดแล้วนะครับ ส่วนลูกๆมันผมก็มีอยู่แค่เนี้ย ก็เอามาแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็ลูกมันเหมือนกัน แต่ผมยังไม่มีครับ ผมเอาแค่นี้ก่อน เรายังไม่ได้แต่งตัวอะไรให้มันเลยครับ โอ้ อันนี้สุดยอดมาก โอ้สุดยอดจริงอะ โอ้มันสุดยอดมาก พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ผมว่าน่าจะใส่นี่ปะกระดูก อย่าเต้นครับ อย่าเต้นครับ ไม่ดีอะไม่ดี ผมว่านี่ไม่ควรใส่หูฟังหรอก โมฮอค โมฮอค นี่โมฮอค เนี่ยเต้นตลอดเลย ตบไปหายเต้นเลย นี่ดีกว่า ซุปเปอร์เท นี่มันเนี่ยชนเผ่า อะไรสักอย่าง นี่ครับผมก็มี มันก็มีเดี๋ยว Atomic Shark ไว้ที่หลังก่อนนะครับ เดี๋ยวผม cast ตัวนี้ก่อน Atomic Shark ไว้ที่หลัง เดี๋ยว cast EP หน้าแล้วกันนะ มาเร็วๆนี้นะครับ ส่วน We Caster Go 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 EP 2 ครับ ก็ยังไม่ทำครับ เดี๋ยวมันต้องรอเอาวิดีโอในกล้องมาใส่โทรศัพท์ก่อนครับ ซึ่งมันใช้เวลานานครับ ก็รอไปก่อนนะครับ แป๊บเดียวไม่นาน ไม่นานครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
วันนี้วันพระบุญรักษานะคะทุกคน เราอยู่ในภาวะสงครามกลางเมือง 3 ทีมแข่งกันทำกำไร
ณ จุดนี้ทีมสองของเป๊กนำโด่ง
สั่งเจ๊ปัดอย่างเดียว
เดินมา
ทีมหนึ่งกับทีมสอง
มาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเรามาพร้อมกับลูกๆของเรา เอ้ย สัตว์เลี้ยงนี่หว่าโอ้แม่งกระโดดโคตรเท่ โอ้ดูดูดูโอ้ลีลาเด็ดลีลาเด็ด โอ้ B-boy ครับ B-boy นี่แม่งไม่ใช่ปลาฉลามนะไอ้สัตว์
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
มามามา เฮ้ย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว <laughs> นี่กระโดดแดกนก โอ้โหกระโดดโคตรสูงเลยสุดยอด ผมว่าตัวนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะ ว่ายน้ำเร็วกระโดดสูง ลีลาเด็ดมาก นี่มีการควงสวัสด
นางก็ทำงานดีมาตลอด
มากินแมวน้ำดีกว่าเพื่อเป็นรางวัลให้กับมัน
ไม่รู้ว่านางมีของ
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะกินไปน้อยหน่อยนะ เพราะว่ามันตัวเนี้ยผมเล่นทีไรคะแนนน้อยทุกที เพราะตัวอื่นนะผมเล่นจะได้คะแนนเยอะ แต่ตัวเนี้ยได้น้อย มันแค่ลีลาดีแค่นั้นแหละ แต่แมงกะพรุนครับ ผมว่าน่ามันน่าจะได้กินทุกตัว แต่มันกินได้ทุกตัวเนี้ยเนี่ยเห็นปะ ผมว่ามันน่าจะได้กินทุกตัวแหละ เราไปกินปลา angel กันดีกว่านะครับ angel fish นะครับผม ให้ความรู้หน่อยนิดหน่อย
เจอน้องรักหัก
อันนี้คือปลาบ๊อบนะครับเป็นปลาที่หน้าตาประหลาด
ได้ยินว่า
เผื่อเราจะมีสาระท้ายคลิปกัน ก็ไม่แน่ใจว่ามีไหม แต่ก็อยากทำเหมือนกัน แต่ก็ตัดต่อนานเหมือนกันแหละ เดี๋ยวพยายามจะทำดูนะ อย่าขำครับ อย่าขำ
กูดูกูอยู่มึง เพื่อไทย
<laughs>
จะรอดูแหลมขุง
แหลมฮะ
จะรอดูแหลมขุง
อะไรวะ
อีนี่มันพูดไงจะรอดูแหลมขุง จะรอแข็ง
อ๋อ เอ้ย เมกะเมานะ
เฮ้ยมันก็มามันก็มา
เมกะเมาเมกะเมาไม่ใช่เมกะมาเมกะมา เมกะไม เรามากินปลาบ๊อบกันดีกว่า เรามาเต้นกันดีกว่า เยอะเยอะ เยอะพอเยอะแม่มึงดี เนี่ยบ้านเราผมได้แค่300,000เอง เดี๋ยวนี้ปลาโลมาแปลกนะเฮียตัวติดกัน
เลิกเล่นแล้วไปหยิบเจียวกุ้งแล้วก็เดินเข้าไปในครัวเสียบปลั๊กแล้วก็หมุนไมโครเวฟ
เดี๋ยวค่อยกินนะ แล้วก็เจอแล้ว อย่าเพิ่งกินนะ อันนี้ปลาโลมาแปลกครับ แล้วตอนนี้พี่ปัดก็หิว อุ้ย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับ
เด็กอายุ 80ปี
กะเทยทุกวัย
รายการต่อไปนี้สำหรับกระเทยทุกวัย ที่มีเนื้อหาเหมาะสมกับกระเทย ไม่เกี่ยวกับกระเทย เราจะกระโดดสูงๆกัน
แอบ
เคนโดมาแล้ว เคนโดมาแล้ว เคนโดชอบแย่งโทรศัพท์นะครับ กว่าจะได้แคสที ลอยโดตั้งนาน อุ้ย อุ้ย เราเกือบ ผมเกือบไปแล้วอะ เมื่อกี้เกือบไปแล้วอะ ผมขอบอกเลยอะ ผมเกือบไปแล้วอะ เฮือ เฮือ โห ในนี้บุฟเฟ่คนนะครับ คนเยอะซะเหลือเกิน แล้วก็ต้องรีบๆไปกันดีกว่า ผมว่าตัวนี้มันว่ายน้ำได้เร็วมากเลยนะ กระโดดสูงด้วย ถึงแม้มันจะทำให้คะแนนน้อยก็ตามนะครับ เพราะปากไม่ฟางเกินไป ผมไม่รู้ว่ากินระเบิดมันจะได้ คะแนนหรือเปล่า อ๋อได้นะครับ ตอนนี้ระเบิดเป็นเรียงแล้ว ผมไม่รู้ว่าการกิน เรือดำน้ำไอ้สีขาวเนี่ยมันกินยังไง ผมไม่รู้ครับ ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาด้วยครับ หรือมันกินไม่ได้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่ได้รู้อะไรมากเกี่ยวกับเกมนี้ครับ ไม่ได้ศึกษามาดี ผมไม่ได้บ้าคลั่งเหมือนโปเกมอนโกครับ ที่บ้าคลั่งมาก เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปโปเกมอนโกเหมือนกันนะครับ แต่ เดี๋ยว ค่อยทำนะครับ แต่เดี๋ยวทำแน่นะ เพราะมันดังอยู่ตอนนี้ ถ้าทำอาจจะมียอดซับเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ต้องทำอยู่แล้ว อ๋อ มันกินแมงกะพรุนตัวนี้ไม่ได้ครับ โอเค ผมรู้ละ กินตัวนี้ไม่ได้นี่เอง แล้วมันก็ตาย แล้วมันก็ตายแล้ว มันก็ตายแล้ว ใครแม่งเอาแมคโดนัลด์มาไว้ตรงนั้นมันนะ เป็นยังไงมั่ง หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมา ดูนะครับว่าเราได้อะไรมาใหม่ นะเราได้ตัวนี้มาใหม่ครับแปลว่าสุดยอดมากแล้วก็จะเอาตัวนี้ออกกัน มันไม่มีความหมายอะไรกันเราหรอก นี่ลูกรักของข้า ผมจะเปลี่ยนตัวแล้วนะ ผมจะลองเล่น Atomic Shark ให้ทุกท่านดูกันถือว่าเป็นการรีวิว Atomic Shark ไปด้วยเลยกัน วันนี้ก็จะมารีวิว2ตัวนะครับ Atomic Shark กับ
ทำไมนะ
ฉลามวาฬ
หลอก
เอ้ยไม่ใช่ฉลามวาฬไอ้เหี้ยวาฬพิชฆาตจริงๆมันก็ วาฬพิชฆาตแหละวาฬออก้าครับเขาเรียกกันวาฬออก้า เคโดมาแกน้องเมดคงไปแล้ว เราก็จะมาเล่นต่อ
น้องทายกไปแล้วทายก หนูเป็นเด็กนายก เอาไม่ใช่ทารกนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงพี่ปัดหรอกเรารู้
ทำไม
ใคร ไม่รู้จักพี่ปัดก็ถือว่าไม่รู้จัก
โคตรเชยครับ
ถือว่าไม่รู้จัก ใครไม่รู้จักก็ไปดู We Caster Cooking EP 4ได้ครับ อาจจะรู้จัก
โอ้เก็บอะไรน่ะ
แล้วเคนโดก็
อ๋อนี่มันก็น่ารักอยู่แล้ว หน้าตามน่ารักดี หน้ามันเหมือนเราเลยอะ
หมาใหญ่เหี้ย
อะไรอะ ไอ้เหี้ยนี่นั่งหลับ
เนื่องจากนายเคนโดไปแล้วเราก็จะมาเล่นกัน
โอ้โห
ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นด่านอื่นบ้างเพราะผมเบื่อด่านนี้มากจะบอกไปให้ ผมรีวิวแป๊บเดียวแหละแล้วผมก็จะเลิกคลิปนี้แล้วนะครับ วันที่ผมถ่ายวันนี้ก็คือวันที่8สิงหานะครับ ผมขอบอกไว้เลยครับว่าจะได้ไปนับกันว่าผมจะลงวันไหนครับใครตอบถูกครับไม่ได้อะไรเลย ใครตอบถูกครับแจกเกม The Sims 4 ให้พี่ปัดครับเพราะเขาอยากเล่น แต่เขาไม่มีปัญญาจะซื้อเกมนะครับ
แพงเกินครับ
มันก็ไม่เท่าไหร่ครับแค่พันเท่าไหร่นะ
อื้อหือ รวยมากเลย มีอะ
ไม่มี
เออ
ก็เอาไปซื้อของไร้สาระหมดแล้ว
พูดโชว์ไงพูดโชว์
ฮุชโช
มันพูดโชว์
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Atomic Shark เลย Atomic Shark นี่ก็ผมก็ว่ามันก็ว่ายเร็วอยู่นะ
มาเดี๋ยวพูดโชว์นะครับเวลาจะซื้ออะไรก็ชอบทำหน้ายู่แล้วก็ขอตังค์คนนู้นคนนี้นะครับ
โอ้
ผมไม่ได้ก็เนี่ยเลยอยาก ได้
Atomic Shark ก็ถ้ากด speed นี่ก็เร็วเหมือนกันนะถ้าว่ายธรรมดาไม่ค่อยเร็วเหมือน
ไม่ค่อยเลวเหมือนเดวนะครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ค่อยเร็วเหมือนไอเนี้ย
เดวนี่เลว
วาฬพิชฆาตเท่าไหร่ถ้ากระโดดนี่ก็ถือว่าก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่
อะไร
ใจเย็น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 
ไม่รู้
พี่ปัดจะฆ่าเราแล้ว
ผ้าเหี้ยอะไรไม่รู้พันอยู่นั่น
เอ้าวะ วาวานนะวาวาน
วาง วางหีดอกหีแดง
วาวานนะไม่ใช่ปลาวานนะอย่าเข้าใจผิด
ช่วยในการ
นี่ครับตัวนี้มันจะเดินบน แผ่นดินได้ครับคือมันแจ๋วมากครับ แล้วมันก็ บนสารสีเขียวครับที่มันโผล่มาแล้วถ้าโดนแล้วมันจะเลือดล้นครับแต่ Atomic Shark ครับ
ไอเดวอะไรของเองเนี่ยพันไปหมดเลยเนี่ย
มันโดน แล้วมันจะเป็นอมตะครับไอตรงเลือดมันจะเป็นสีทองครับดูความเก่งกาจของมัน
หาช่องเชือกอะไรของเองเนี่ยเดว
ในการเดินเชื่องเงื่อนไง นี่เดินบนบกได้เราไปหาสารสีเขียวกันดีกว่าเราจะเป็นอมตะสารสีเขียวและสารสีม่วงครับสามารถโดนได้นะครับใน Atomic Shark เท่านั้นนะครับ เพราะมันจะเป็นอมตะ มันก็เป็นแป๊บเดียวแหละไม่ได้เป็นนาน เหมือนไม่ได้กินน้ำยาอเมริตนั่นเลย กินเอ้ยตัวอะไรวะ ไอเหี้ยพวกเรานี่วะ เฮ้ยหาเรื่องกูแดกแงงเลย Mission complete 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 อุ้ยเหี้ย ช่วยกูด้วยกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยตอร์ปิโดสัตว์หัวปีเหี้ยอย่ายิงหัวปีใส่กู อุ้ย มันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ปลาแองเกิลนะเป็นปลาที่กัดเจ็บมากนะครับ เพราะว่าเลือดมันจะลดนะครับ แล้วผมก็รีวิว Atomic Shark แค่นี้แหละไปดูรีวิวเต็ม ใน EP หน้าอะไรกันนะ ก็ไปแล้วหรือไม่ก็รีวิวแค่ EP นี้ก็พอ นะครับและ EP หน้าก็เอาเป็นตัวอื่นแล้วกันนะเช่น Great White Shark อะไรเงี้ยวาวานยังไม่มาครับหรือ ฉลามวาฬเงี้ย ก็จะไปรีวิวพวกนั้นแทนนะครับ เข้าใจไหม อย่ายิงฉันเลยฉันโปรดขอร้องอย่ายิงฉันเลยเฮ้ยมีเรื่องเหรอฮะอยากจะมีเรื่องอ้าวตายเฉยเลยอยากจะมีเหลืองเหรออยากจะกินมีเหลืองใช่ไหมได้เลยแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
เย่ได้กินเกี๊ยวกุ้งแล้ว
กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเช่นกันนะครับ อยากมี100 sub เลยนะครับมี100 sub เสร็จแล้วผมก็จะมีของแจกด้วยนะครับจะบอกให้ เป็นของดีด้วยแหละถ้าคนไม่ได้ไปงาน OA Caster นะครับผมก็จะมีผมซื้อมาไม่กี่อย่างหรอก ในราคา1,000 กว่าบาท ผมยังไม่บอกหรอกว่าของชิ้นนั้นมันคืออะไรก็ไปคิดเอาเอง มันแบบ จับมา มันเป็นของ caster ที่ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเงี้ย น่าไปคิดเอาเอง ก็ สวัสดีครับบ๊ายบายขอให้เป็นร้อนในทุก